เพื่อนๆเคยคิดไหมครับว่ามือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำกำไรจากตลาด Binary Option ได้ ถ้ายังไม่เคย วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักเทคนิคการทำเงินง่ายๆ ที่ไม่ต้องมีพื้นฐานไม่ต้องเฝ้าหน้าจอก็สามารถใช้แค่เทคนิคนี้ เพื่อนๆก็ทำกำไรได้ทันทีแบบมือโปร อย่าพลาดเทคนิคที่ผมจะบอกมาในวันนี้ทำตามได้ง่ายใช้ได้จริง ช่วยเพื่อนๆทำกำไรได้อย่างมั่นใจไปดูกันเลย
It's all the things you never show.
กราบสวัสดีนักเที่ยวสายเทรดทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับเทคนิคการเทรดง่ายๆ ที่มือใหม่ก็สามารถทำตามได้ เทคนิคนี้ช่วยให้เพื่อนๆสามารถทำกำไรได้โดยที่ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอนาน ใช้ได้กับทุกตลาดไม่ว่าจะเป็น Binary Option หรือว่า Cryptocurrency ก็ตาม ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูขั้นตอนและวิธีการใช้งานกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ การที่เราจะเทรดได้ดี เราต้องมีโบรกที่น่าเชื่อถือ วันนี้นะครับผมอยู่กับโบรก 8xtrade โบรก 8xtrade ทำการตลาดในประเทศไทยมา 2-3 ปีแล้ว เชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าสามารถที่จะถอนและฝากได้อย่างรวดเร็ว เป็นเงินบาทไม่เสีย rate แบบการเทรดแบบดอลลาร์แน่นอน ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ และทำการสมัคร โดยที่เพื่อนๆจะได้รับบัญชีเงิน demo 10,000 เหรียญในการมาฝึกเทรดและถ้ามั่นใจก็สามารถเติมเงินจริงในการเทรดได้เลย เมื่อเพื่อนๆสมัครโบรก 8xtrade เรียบร้อยแล้ว เข้ามาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ให้เราทำการเปลี่ยนกราฟเส้นๆตรงนี้ให้เป็นแท่งเทียนก่อน โดยมาที่ตรงนี้ประเภทกราฟ มาเลือกที่แท่งเทียน เสร็จแล้วเราจะได้แท่งเทียนเป็นสีเขียวสีแดงแบบนี้เพื่อทำการเทรดมันดูง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ เสร็จแล้วมาที่ช่วงเวลาของแท่งเทียนให้เราเลือกเป็น 1 นาที เพราะเราจะเทรดแบบ 1 นาทีนะครับ แท่งเทียนแต่ละแท่งจะเป็น 1 นาที 1 นาที 1 นาทีแบบนี้ตอนนี้เราก็พร้อมลุยกันแล้ว ขั้นตอนการเทรดไม่มีอะไรมาก ใส่ราคาให้เราต้องการเทรดขั้นต่ำ30 บาท และใส่เวลาให้เราเลือกอันบนสุดเมื่อเราจะเทรด 1 นาที เสร็จแล้วเรากดขึ้นหรือกดลงเพื่อเป็นการคาดเดาว่าหลังจากที่เรากดแล้ว ราคาจะอยู่เหนือเส้นหรือใต้เส้นในจังหวะที่เรากดนั่นเอง การเทรดไม่มีอะไรมากมีเท่านี้ครับไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเอง มาเดี๋ยวเรามาใส่ indicator กันดีกว่าสำหรับ indicator ในวันนี้ผมจะใส่ 2 ตัวนั่นคือตัว EMA 25 ตัวที่ 2 คือตัว MAD วิธีการใส่ตัวแรก EMA 25 ให้มาที่ตัวชี้วัด มาที่ moving average ไปที่ moving average เสร็จแล้วใส่เป็น 25 เลือกเป็น EMA เสร็จแล้วตรงนี้ผมปรับเป็นสีม่วง และความหนาผมใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ กดเลือกใช้ เราจะได้แล้วเส้น EMA 25 ตรงนี้ขึ้นมา อีกตัวหนึ่งคือ MAD ให้เรามาเลือกที่ตัวชี้วัด moving average moving average deviation เสร็จแล้วตรงนี้เราจะใส่เป็น 25 ค่าอื่นไม่ต้องเปลี่ยนนะ กดเลือกใช้เลย เราจะได้แล้ว 2 ตัวนี้ วิธีการดูของตัว EMA 25 ไม่มีอะไรมากครับ เส้นนี้มันจะวิ่งไปตามกราฟ กราฟก็จะวิ่งไปตามเส้นนั่นเอง โดยที่เราจะพยายามเทรดตามเทรนถ้าเกิดกราฟมันอยู่บนเส้นเราจะเทรดขึ้นกัน ถ้ามันอยู่ล่างเส้นเราจะเทรดลง โดยเราจะดูตัว MAD เป็นตัว confirm ถ้ากราฟเกิดการทะลุลง เราจะเทรดลงในแท่งถัดไป ถ้าแท่งนี้ทะลุลงอยู่ใต้เส้น EMA 25 และมี volume ของ MAD จากอยู่ด้านบนมาสลับอยู่ด้านล่าง เราจะเทรดแท่งนี้กันในการเทรดลงในแท่งนี้นะ แท่งนี้ก็จะ win สวยๆไปเลยนะขาขึ้นแท่งนี้เกิดการทะลุจากราคาใต้เส้น EMA 25 ทะลุมาปิดเหนือเส้น EMA 25 ได้ เราจะเทรดแท่งนี้กันโดยเรามาดูที่ MAD เกิด volume ตรงนี้ และเราก็จะเทรดแท่งนี้ในการเทรดขึ้น เช่นเดียวกัน แล้วเราก็ win ไปสวยๆอย่างนี้เลยนะครับหลักการเทรดไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเทรดในการเทรดไม้จริงกันเลยดีกว่าครับ มาเดี๋ยวเรามาหาคู่เงินเลยดีกว่านะ ตอนนี้ผมเปิดอยู่ 6 คู่เงินนะเรามาดูกันว่าอันไหนมันเข้าเงื่อนไขบ้างนะครับเรามาดูเมลาเนียคอยดีกว่านะ ตรงนี้ใช้ได้เลยนะ ผมใส่ราคาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะดูจังหวะว่ามันขึ้นไหมนะ ตรงนี้มันอยู่เหนือเส้น EMA 25 ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับวิธีการที่เราใช้กันนะ ผมจะเซตค่าใหม่นะครับ ตอนนี้ผมมียอดเงินอยู่ 40,000 นะ ผมใส่ไปเลยไม้แรกที่ 1,000 บาทนะครับ นับถอยหลังนะเหลือ 30 วิ ผมจะกดนะ เดี๋ยวรอย่อนิดนึง โอเค สวยงามครับ ตอนนี้ราคาลงมาแล้วนะ ใช้ได้เลยทีเดียว โอ้โห ผมว่าราคาแบบนี้นี่แบบเยี่ยมมากอ่ะ มันย่อลงมาให้เรากดนะครับ ตรงนี้นะ และข้างล่าง volume MAD ก็ยังขึ้นอยู่นะลงมาแดงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ายังอยู่เหนือเส้นด้านบนนะครับ น่าเชื่อเลยนะครับว่าน่าจะ win ไม้นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายๆเลยดีกว่านะ จะ win หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เหลือ 10 วิสุดท้ายนะครับ ดูจากทรงแล้วไม่น่าพลาดอะไรนะครับ นับถอยหลังกันดีกว่าครับ 5 4 3 2 1 โอ้โห สวยๆครับ ได้ไปแล้วครับ 941.10 นะ ไม้นี้สวยๆนะครับ ใส่ 1,000 ได้มาเน้นๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูไม้ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับไม้แรกนะ เทคนิคนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แค่ดูแค่เส้น EMA 25 และดู MAD ในการประกอบในการ confirm เข้าท่านเองแต่เพื่อนๆนะครับที่มาดูเทคนิคนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยยังงงๆนะ เอ๊ะทำยังไงนะเราจะเข้าใจได้มากกว่านี้นะ คุณสามารถที่จะสแกน QR Code กลางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามา community กลุ่มพูดคุยของเรา เรามีการพูดคุยเทคนิคต่างๆ แลกเปลี่ยนความรู้กัน คุณสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้ฟรี และยังรับสิทธิ์ที่จะรับสัญญาณ Sigzy 1 นาทีในการนำไปใช้เทรดได้เลยนะ และยังสามารถที่จะเข้าเรียนพร้อมกับโค้ช20 กว่ารอบต่ออาทิตย์ มีโค้ช10 กว่าท่านในการที่คุณจะมาศึกษานะ มีเทคนิคมากมายในการเรียนรู้อย่างฟรีหมดเพียงทัก QR Code เข้ามาได้เลย แล้วเราเดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มนะครับ มาเดี๋ยวมาดูไม้2ดีกว่า ตอนนี้ผมเห็น AJ นะ ตัดอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ใส่เหมือนเดิมครับ 1,000 บาท ทรงใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเป็นขาขึ้นนะ เอาแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัว ลองย่อนิดนึงนะย่อนิดนึงโอเคครับไส้ยาวด้วยนะครับ แท่งแรกเนี่ย โอเคนะครับ มันย่อลงมาเยอะนะ จัดไปเลยนะครับ เพราะว่าดูจากทรงแล้วนะครับ มันยังเป็นขาขึ้นอยู่หน่อยๆนะ แล้วก็ดูจากลักษณะแล้วมี volume ขึ้นนะครับ เพราะว่าเขียวเรียงกันมาเลยนะ น่าจะได้แหละ แล้วก็ไม่มีแนวต้านแต่เท่าไหร่นะ ถือว่าสวยๆเลยนะครับเรามาลุ้นกันดีกว่า ผมต้องทบไม้หรือเปล่านะ ผมว่าชิวๆอ่ะไม้เนี้ย ผมว่าไปแน่ๆเลยครับ แต่ว่าแท่งนี้นะครับผมกดแล้วนะมันก็ช้านิดนึงมันก็เลยเปิดไปอีกแท่งหนึ่งนะครับแต่ว่าราคาถือว่าเราได้เปรียบนะครับแท่งนี้ดูจากทรงแล้วก็น่าจะไม่พลาดนะครับโอ้โหแต่ว่าเสียวๆนิดนึงนะครับเหลือ20กว่าวิครับยังไงนะครับก็ต้องเตรียมไม้ทบไว้ก่อนนะว่าต้องทบหรือเปล่านะเฮ้ยแต่ว่าขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ยเหลือแค่10นาทีเท่านั้นนะครับเรามาลุ้นกันดีกว่าครับผมว่าทรงเนี้ยไม่พลาดแน่นอน5 4 3 2 1โอเค ตามคาดนะครับได้มาอีก 903.17 นะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับไม้นี้นะตามที่คาดการณ์ครับเดี๋ยวเราไปดูไม้3กันดีกว่าครับ จบไปแล้วนะครับ2ไม้สำหรับการเทรดในคลิปนี้จำไว้เลยนะครับว่าการเทรดไม่ได้การพนันนะไม่ใช่แค่การกดซื้อขายแต่เป็นเรื่องของการวางแผนการบริหารการเงินการคาดการณ์ที่ถูกต้องโดยใช้เครื่องมือต่างๆที่ผมได้สอนไว้นะฮะไม่ได้กดตามใจชอบนะเพื่อนๆต้องมีวินัยไม่โลภแล้วก็ต้องรู้จักการจัดการความเสี่ยงนะครับถ้าทำได้ตามนี้รับรองการเทรดเป็นอาชีพที่ทำเงินให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอน mindset ที่ดีจะช่วยให้เพื่อนๆอยู่รอดในตลาดนี้ได้นะสามารถทำกำไรได้อย่างยั่งยืนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูไม้3กันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาหาคู่ใหม่กันดีกว่านะตอนนี้ดูจากทรงแล้วมีอะไรเข้าตามบ้างนะเฮ้ยอันนี้พอได้นะกราฟมันไหลๆขึ้นนะครับเดี๋ยวแท่งนี้นะฮะมีไส้ด้วยนะผมว่าแท่งหน้าน่าจะเทรดได้แหละ เตรียมตัวนะครับ 1,000 บาทเช่นเดิมนะฮะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวรอย่อนิดนึง เอาไหมเอาไหมเอาไหมแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคนะครับลงมารับนิดนึงก็ยังดีนะตอนนี้เราจัดไปแล้วนะครับเครสำหรับคู่ EUR GBP นะเครครับตอนนี้ลักษณะมันไหลขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกครับถ้ากราฟอยู่บนเส้น EMA 25 เราจะเทรดขึ้นกันนะฮะและดูจากลักษณะแล้วก็ค่อนข้างจะไหลขึ้นเรื่อยๆอยู่นะโอ้โหลงมาแล้วนะลงมาแล้วโอเคครับเราเชื่อมั่นกันนะครับเชื่อมั่นถ้ามันลงมาไม้แรกเราจะทบนะฮะเราจะทบไม้นะแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปก็คือจบเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะเรามาลุ้นกันครับเหลือ20กว่าวินาทีนะครับมีโอกาสลุ้นครับมีโอกาสลุ้นโอเคครับตอนนี้เริ่มปิ่มๆแล้วนะครับเอาแล้วเอาไงดีเอาไงดี เหลือ7 6 5 4โอเคต้องทบแล้วต้องทบแล้ว3 2 1เอาไปครับกดทบตามระบบครับ ผมจะทบแค่2ไม้เท่านั้นนะครับไม้แรกและไม้2นะครับถ้ามันไม่วินก็คือปล่อย loss เลยนะครับเพราะว่าใส่เงินเยอะนะครับ 1,000 บาทนะครับก็ไม่อยากจะทบเยอะไปมากกว่านี้นะถ้าเกิด loss ขึ้นมานะครับก็จะสูญเสียเยอะนั่นเองนะครับเราต้องรู้จักบริหารความเสี่ยงของเงินของเราด้วยนะฮะตอนนี้เหลือประมาณ30วินาทีนะครับทรงแล้วก็พอมีลุ้นอยู่นะครับเพราะมันลงมาเยอะนะชนแนวรับพอดีนะครับแล้วก็เด้งขึ้นนะครับโอเคตอนนี้ขึ้นหรือสวยนะครับเรามีลุ้นแน่นอนนะครับตอนนี้นับถอยหลังกันดีกว่านะอีกนิดเดียวนิดเดียวนะครับโอเคสวยครับสวย5 4 3 2 1เยี่ยมครับ วินไปแล้วครับโอ้โห 2,000 เราได้มาที่ 1766.66 นะฮะโอเคหักลบไปได้700กว่าบาทนั่นเองนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ3ไม้ถือว่าวินหมดนะครับเยี่ยมยอดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับ แล้วเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเทรด 3 ไม้นะฮะกับเทคนิค EMA 25 และ MAD ในการใช้ประกอบกันนะ ตอนนี้นะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยวันนี้ก็กำไรมาทั้งหมด 3 ไม้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็อยากบอกเพื่อนๆนะครับ ถ้าสนใจที่จะพัฒนาการเทรดอย่าลืมนะครับ กดสแกน QR Code กลางหน้าจอนี้เลย หรือว่า @ID sigzyman เข้าไปได้เลยนะทางแอดมินนะครับบอกได้เลยนะครับว่าอยากศึกษาอยากเรียนรู้เนี่ยเดี๋ยวแอดมินก็จะบอกเงื่อนไขนะครับว่าสมัครยังไงและเริ่มต้นยังไงนะครับเพื่อที่จะเข้ามาในระบบเรียนรู้ 20 กว่ารอบต่ออาทิตย์มีโค้ช10 กว่าท่านนะครับสามารถช่วยท่านมีความรู้และมีพื้นฐานอย่างแน่นแน่นอน และพิเศษสุดคุณก็ยังได้รับสัญญาณ sigzy 1 นาทีในการไปใช้เทรดแบบฟรีๆด้วยนะครับสุดท้ายถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะฮะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเทคนิคดีๆที่ผมจะนำมาเสนอในคลิปหน้านั่นเองกับคลิปนี้ไปก่อนละครับนักเที่ยวสายเทรดเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you.